ปลูกผักใส่กระถาง ทำไมถึงต้องปลูกผักใส่กระถางครับ คลิปนี้มีคำตอบครับมาดูครับนี่ครับ ลุงผลปลูกผักใส่กระถางเอาไว้ ประมาณ1 เดือนที่ผ่านมาครับ ผักก็จะงามขนาดนี้นะครับ นี่ครับ ครับผมการปลูกผักใส่กระถางก็เพราะว่า เรามีที่น้อยนะครับ ที่จำกัด ที่ข้างบ้านที่สวนหน้าบ้านที่ข้างโรงรถ นะครับ เนื้อที่ไม่มาก ต้องใช้วิธีนี้ครับมาดูวิธีการกันครับผม ครับสำหรับวิธีการก็เตรียมดินปลูกนะครับ ส่วนผสมก็มีดินร่วนปนทรายแล้วก็ แกลบดำนะครับ แล้วก็ปุ๋ยคอก อัตราส่วน ดิน2ส่วนปุ๋ยคอกและแกลบดำอย่างละส่วนครับ ครับคลุกเคล้าให้เข้ากันใช้จอบผสมนะครับเข้ากันดีแล้วเราก็บรรจุลงในถุงครับถุงดำที่เราเตรียมไว้ ครับถุงดำก็ขนาดใหญ่นิดนึงนะครับ เอาขนาดความยาวสัก30 เซนติเมตรนะครับ ความกว้างประมาณสัก15 เซนครับผมกำลังพอดีเลยครับ บรรจุ ดินปลูกให้เต็มนะครับ ไม่เต็มมากนักนะครับให้พอประมาณเหลือไว้นิดหน่อยนะครับ ครับได้ที่พอสมควรนะครับผม แล้วเราก็เอาพันธุ์ผัก ต้นกล้าที่เราเตรียมเอาไว้นะครับลงปลูกครับ หลังจากที่เราเพาะไว้ในถุงดำเล็กๆนะครับ เราก็เอามาลงใน ถุงดำใหญ่นะครับ หรือว่าลงในกระถางต่อไปครับผม ครับเราก็แกะออก จากถุงดำเล็ก ถุงที่เพาะไว้นะครับแล้วก็ลงปลูกครับผมเป็นที่เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ยกออกไปตั้งไว้ ครับผมบรรจุถุงใหม่ ปลูกไปเรื่อยๆครับแบบนี้ครับ นี่ครับผม ครับทำไปเรื่อยครับผมนี่ต้นกล้าครับ ครับเมื่อได้ พอสมควรก็ตั้งเรียงเอาไว้แบบนี้ครับ ตั้งเรียงไว้แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มครับ รดน้ำให้เปียกชุ่มเลยนะครับผมเพราะว่าถุงแบบนี้มีที่ระบายครับนี่ก็เป็นกระถางจากยางรถยนต์ เราก็สามารถ นำมาปลูกผักได้ครับ ทำแบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วปลูกลงถุงเรียบร้อย เราก็นำมาวางเรียงกันเป็นระเบียบ เป็นแถวสวยๆแบบนี้ครับ ครับนี่ครับ ปลูกเสร็จครับผม กระถาง จากยางรถยนต์ครับปลูกหอมครับปลูกหอมแล้วก็ต้น ผักชีฝรั่งนะครับ ครับผมนี่ครับ สวยนะครับ เราซื้อต้นมาปลูกเลยนะครับแล้วเราค่อยตัดใบออก นะครับ แล้วมันก็จะ งอกขึ้นมาใหม่ครับผมอันนี้เตรียมไว้ครับเตรียมไว้ ปลูกอย่างอื่นครับนี่ครับ ผ่านไป1 เดือนไวเหมือนในหนังครับ <laughs> ครับงามเลยครับผม ที่ทำการปลูกเอาไว้นะครับผ่านไป1 เดือน เร็วมากครับ งามเลยครับทีนี้ครับ นี่ครับเอามาวางเรียง เป็นแถว ที่สวนหย่อมหน้าบ้านนะครับที่ข้างรั้วริมรั้วได้หมดนะครับ ที่ไหนที่ว่างพอ นะครับวางเป็นแถวสวยๆแบบนี้ครับ มันจะเป็นได้ทั้งไม้ดอกไม้ประดับเป็นทั้งพืชอาหารนะครับผมอยู่ด้วยกันได้หมดเลยครับผม ครับ ที่เราปลูกเอาไว้ประดับบ้าน เราก็แจมผักพวกนี้เข้าไปด้วยครับ เพิ่มความสวยงามเข้าไปอีกนะครับ น่าดูน่าชมเลยครับ ชื่นตาชื่นใจครับเวลาเลิกงานเมื่อเหนื่อยๆ ก็มา ชมนะครับมาเดิน ดูเดินชม ก็จะหายเหนื่อยครับ เพลินเลยทีเดียวครับผม <laughs> หลายๆท่านคงมาถึงตอนนี้คงนึกอยากจะทำแล้วนะครับ ลงมือเลยนะครับ ใครอยากจะทำง่ายๆตามวิธีที่ผมบอกมาข้างต้นนะครับ เตรียมดินปลูกแล้วก็บรรจุ ใส่กระถางหรือว่าใส่ถุงใส่อะไรที่เรามีนะครับอุปกรณ์ที่เรามี ไปซื้อมาจากร้าน ทุกอย่าง20 บาทก็ได้ครับ เขาจะมีขาย พวกกระถางพลาสติก พวกถุงดำพวกอะไรตามร้านขายพันธุ์พืช พันธุ์ต้นไม้ ก็มีขายครับ พวกดินปลูกดินดำดินที่ผสมแกลบดำ ก็มีขายนะครับแล้วก็ปุ๋ยคอกเรามาผสมกัน แล้วก็ จัดลงถุง จัดลงกระถางนะครับแล้วก็มาปลูกแบบนี้ครับนี่ครับ อันนี้มาปลูกข้างรั้วนะครับ ยกร้านขึ้นนิดนึงครับผมปลูกผักหอม หอมแบ่งนะครับอันนี้เขาเรียกว่าหอมแบ่งนะครับ ซื้อต้นมาปลูกเลยนะครับ สวยครับผม เป็นไม้ประดับ ดูเพลินตาด้วยครับ สุดยอดมากครับอยากให้ท่านลองทำดูครับเวลาเราทำกับข้าวทำอาหาร เราก็มาเก็บไปทำอาหารได้นะครับโดยไม่ต้องได้ไปซื้อครับผม อยากทานอะไรก็เอาไปทำเป็นส่วนประกอบอาหาร ในครัวเรือนของเราครับ นี่ครับปลูกแจมกับสวนหย่อมแบบนี้ ก็สวยไปอีกแบบครับผม อันนี้เป็นสวนหย่อมที่มีอยู่แล้วนะครับ เราก็เอากระถางผักมาวางครับ ก็เป็นการเสริมความงามขึ้นไปอีกนะครับผม อันนี้เป็นกระหล่ำม่วงนะครับกระหล่ำม่วงกระหล่ำสีม่วงนะครับ ปลูกไว้ตรงนี้นะครับ ปลูกหลังจากกระหล่ำพวกแรก ประมาณ2 สัปดาห์ครับ กำลังจะติด กำลังจะงามแล้วนะครับ นี่ครับ ไม้ประดับ กับผักอยู่ด้วยกัน <laughs> ก็น่าดูน่าชมไปอีกแบบนะครับ ดูเล่นเพลินตา เป็นการพักผ่อนหย่อนใจด้วยครับ หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนี่ครับมีพริกกะเหรี่ยงด้วยครับ พริกกะเหรี่ยงกำลังเป็นออกลูกนะครับกำลังมีลูกแล้ว ออกลูกดกด้วยครับ สามารถเอาไปทำส้มตำทำอะไรได้ มีมะเขือด้วยครับนี่ครับ มะเขือก็มีครับผม ครับเพื่อนๆที่รักครับที่กำลังรับชมอยู่ในคลิปนี้นะครับ ถ้าสนใจอยากจะทำก็ ลงมือทำได้เลยครับ ใช้เวลาว่างๆไม่มากครับวันละไม่มากดูแลง่ายครับ ใช้เวลา วันละไม่เกิน 30 นาทีครับ ดูแลได้เรียบร้อยครับ ครับสำหรับท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงผลเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆ มีประโยชน์แบบนี้ มาให้ท่านได้รับชมอีกนะครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ลุงผลลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีทุกท่านครับ